ลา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 ฮ่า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  เจอกันอีกแล้วนะครับผมนี่มาเริ่มตัวแรกเลย เจ้าเสือลาย
Today. Down.
แห่งป่าดึกดำบรรพ์ เฮ้ย ไหนว่ามันเสือร้ายทำไมมีเสียงน่ารักเลยเนี่ย ว้ายโห ต่อไปเจ้าม้าลาย ว้าว ว้าว โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีน้องๆเฮ้ไปขี่ม้ากันไหมฮ่าฮ่าฮ่า Transformers บัมบบี ว้าฮ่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 าเจอกันอย่างบ่อยเราอะฮ่าฮ่าเพราะข้าเป็นตัวใหม่ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเจ้ากระต่าย โอ้โหว้าว เย้ดิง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 เย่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 ฮ่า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  ไป elephant elephant โอ้โห เจ้าช้างพลายตัวนี้เนี่ย มาเสียงดังมากเลยนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ไปโอ้โห ฮ่าฮ่า นี่ฮ่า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  เป็นไงดิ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 งว้าว เจ้าปลูนั่นเองไปโอ้นี่วู้ ว้าวเจอกันกี่รอบแล้วฮ่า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  ฮิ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  เดี๋ยวแฟตดิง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 สวัสดีน้องๆฝากกดติดตามด้วยนะ ฮ่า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 